เฮ้ย นายนะ ช่วยทีได้ไหม ช่วยผมทีได้ไหมคุณผู้ชาย
มีปัญหาอะไรอ่ะ
ม้าของผมมันตกใจแล้วก็วิ่งหนีไป
คุณบาดเจ็บไหม
อย่างน้อยก็ไม่ได้แย่นัก แต่มันเอาขาผมไปให้ตายสิพับผ่า
เสียใจด้วย
มันตรงไปทางนั้นนะคิดว่านะ มันชื่อบิล
บิล
สองครั้งแล้วที่ชื่อบิลทำให้ผมต้องเสียขา
ฮะ
บิลเป็นชื่อนายพลหน่วยผมตอนผมเสียขาไป
อ๋อโอเค
ไงก็ตามถ้าคุณเห็นม้านิสัยเสียนั่น กับขาไม้ของผม ผมจะโคตรซึ้งใจ
ผมจะท่องเอาไว้เลย เอออยู่นี่เอง ใจเย็นนะ ใจเย็นๆวางง่ายๆนะ ทำให้นายใจเย็นลงหน่อยละกัน โว้ เขา อยู่ที่เดิมที่นายทิ้งไว้ จะไปแบบมีขาเขาติดอยู่ที่โกลนก็ไม่ได้นะ จะดีดเขาแบบนั้นก็ไม่ได้ เพราะงั้นทำตัวดีๆได้ยินไหม ฉันพอเข้าใจว่านายไม่อยากมีเรื่องกับเขา ไม่ว่านายจะตัวใหญ่แค่ไหนแข็งแรงแค่ไหน เราอยู่ไม่ไกลแล้วไม่มีอะไรที่นายต้องตกใจมาเถอะ นายไม่ใช่พวกซื่อบื้อนะ ผมเจอแล้ว
คุณเป็นคนดีคุณผู้ชาย คุณชื่อ
อาเธอร์ คุณพูดถูกมันพยศใช่ย่อย
ฮามิช ซินแคลร์ ใช่มันเป็นม้าที่ดีเว้นแต่ตอนที่มันผีเข้าเฮ้คุณส่งขานั่นให้ผมได้ไหม และตอนคุณอยู่ตรงนั้นเตะไอ้แก่บิวให้ผมสักทีได้ไหมไม่เอาดีกว่าผมล้อเล่น <laughs> ขอบคุณ เอ้ยไม่มีอะไรยกเว้นงูเลยทำให้มันตกใจอะ คุณเป็นคนมีน้ำใจคุณรู้ไหม
ก็บางครั้งอาจจะ เฮ้ย แล้วคุณเสียขาได้ยังไงนะ
โอ้ในสงครามกระสุนปืนใหญ่ หายวับไปเลย ไม่ทันได้จับแล้วก็ไม่ได้ติดเชื้ออะไรเลย เด็กคนหนึ่งที่ไปสนามรบกับผมถูกตัดขาดครึ่งเพราะงั้นเลยพูดได้ว่าผมยังโชคดีนะ
ใช่ คิดว่านะ ใช่แล้วหลังจากนั้นล่ะ
ก็โอเคเอ้ย ยังล่าสัตว์ได้ ปลา ชมนกชมไม้ข้างนอก จะได้ไม่ต้องเสียสติกับเรื่องมันไงก็ตาม ผมไม่มีอะไรจะตอบแทนคุณมากนัก
รู้ไหม ไม่เป็นไรหรอก
คุณชอบตกปลาไหมมากับผมสิผมรู้จุดเหมาะสำหรับการตกปลา
เออผมตกปลาได้โคตรห่วยอย่าไปบอกใครนะ
ดีแต่ว่าผมเก่งเพราะงั้นเราสองคนเข้ากันได้ไม่มีปัญหา กระท่อมอยู่ที่อีกฝั่งหนึ่งของทะเลสาบโอคริก ขอบคุณอีกครั้ง คืนแกดิฉันอีกทีนะไอ้แกซื่อบื้อฉันจะฝังลูกกระสุนใส่แก เอาไว้เจอกันนะไปละ
ไม่ได้ล็อกเข้ามาเลย อามิด
อาเธอร์ดีจริงเข้ามาดิ
คุณบอกว่าเราจะไปตกปลากัน
อย่าลบเล้าให้ผมไปตกปลาเสียให้ยากไปที่เรือผมกันเถอะ
ดี
อยู่นี่ไงหรือคุณจะพาย
แน่นอน เราจะตกปลาอะไรกันนะ
สิ่งคุ้มค่าที่จะจับได้ในทะเลสาบนี้ เจ้าไทเลนตัวเชื่อง
โอ้
ดุพอๆกับเจ้านอร์เทิร์นฟราย
อ่า
มันกินทุกอย่างที่ขวางหน้าแถวนี้แม้แต่พวกเดียวกัน
เยี่ยม ต้องใช้เหยื่อเป็นพวกปลาแจ็คหรืออะไรดี
ไม่มีทาง ไอ้หมอนี่มันฉลาด ฉันทำนี่ไว้ นี่ของฉันที่เหลือของมึง
ดูดีใช้ได้
ที่คุณรู้มันยังไม่ถึงครึ่งหรอก <laughs> มาเถอะพักเรือออกกันผมจะบอกว่าเราพายไปไหนกัน
ฮึบเออ
เอ๊ะ พายเรือไปตรงนั้นอยู่ทางขวาเราจะเตรียมการประเมินสิบหลาจากฝั่ง มันไม่เคยไปไกลจากฉันเลยเจ้าไทแลนด์มันอยากให้ฉันรู้ว่าใครเป็นเจ้าถิ่น
งั้นก็ต้องแสดงให้ดูว่าใครคุ้ม
ฮ่าฮ่า ยังคงมองโลกในแง่ดีไว้ตรงนี้ เราจะหันออกไปทางเกาะ
โอเค
ได้เหยื่อที่ฉันให้แล้วนะ เอาออกมาเลย ฉันใช้เวลาทำมันเป็นปีๆ หาส่วนผสมอย่างขนนก เกลียว แล้วก็แสงวิบวับ ผสมมันดีบ้างเสียบ้าง ลองทั้งเหรียญ เปลือกหอย แม้แต่โลหะ ในที่สุดฉันก็เจอสิ่งที่มันชอบ และฉันว่านายคงหาซื้อได้ที่ร้านค้า
คงไม่น่าปลื้มใจเท่าไหร่จับมันด้วยเหยื่อที่ไปหาซื้อมา
นายก็พูดได้นะสิ เฮ้อ แต่ฉันว่าฉันก็เห็นด้วย โอ้ เจออะไรเข้า
คุณเจออะไรงั้นเหรอ
อ่า เชื่อให้ฉันเจออะไรเนี่ย ฮิฮิ
เฮ้ยคุณ คุณอยากจะ
เร็วเข้าไอ้ไทยแลนด์แกมึงเสร็จกูแล้ว มึงเสร็จกูแล้ว เข้ามา เออเออเออไอ้มันนิ่งอยู่ มันนิ่งอยู่ กลับมาดิดิ ชิบหาย มันนึกไปแล้วอ้า
เฮ้ยเฮ้ยฮามิด ฮามิด อยู่ตรงนั้นไว้ ผมจะพายไปหาคุณ
พายเร็วๆเข้า ไอ้สารเลวนั่นมันกระแทกกูแล้ว
เฮ้ย เร็วเข้าขึ้นมา
เออ เออ เออ
บุบสลายตรงไหนบ้าง
เอ๊ะเอ๊ะ แค่คันเบ็ดฉันแหละ เอ๊ะ คงนิ้วเท้าฉันด้วยถ้ามันไม่ได้ทำจากไม้
ถ้าคุณยังอยากจะจับมันอีกผมยังมีเหยื่ออยู่นะ
ไม่ละ มันเป็นปลาของนายแล้ว ลืมมันซะ กูอาย เราจะไปหามันอีกด้านพายไปตรงนั้น ตอนที่มันกระแทกฉันฉันถึงก็ต้องดูถึงสองครั้งว่าส่วนไหนฉันหายไปบ้าง
เรากินพวกมันน่ะนั่นคงจะเอาคืน
ฉันไม่แน่ใจเท่าไหร่ โอเคตรงนี้แหละ ความหวังของเราที่จะจับมันได้อยู่ที่มึงแล้วล่ะ เวียงไปตรงจุดที่เราเคยอยู่แล้วให้แน่ใจว่าใช้เหยื่อที่ฉันให้ไป เอาละหมุนให้ไวเลย นั่นมันเหรอวะ
ผมว่ามันกินเหยื่อผมแล้ว
หมุนเข้าแล้วลากไอ้ปลาเหี้ยนั้นขึ้นมา หมุนเข้ามา แข็งแรงชิบหายเลยมึงว่าไหม ยืนให้มันเอาไว้
เออ
เอาแม่งเข้ามาเลยตอนเนี้ย หยุดสักเดี๋ยวนายกำลังทำสายขาดขึ้นมุนไปตอนสู้กับมันชิบหายนั่นไงขาดเลยแม่งหลุดไปได้ลองใหม่ทีดิ ต้องใช่มันแน่ๆเอาเลย
เออเร็วเข้า เออมานี่แล้ว
ไหนกูหยิบก็นี่แน่มึงนี่แน่
เออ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  เออ
เดี๋ยวแป๊บนึง นี่กูได้แล้วมึง
เออ เออ
ไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียไทยแลนด์
เออ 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 เออลุง เสียใจด้วยนะ
นายเสียใจอะไร นายจับมันได้
เออ เออ
เออ พายเรือกลับกันเถอะ กูหิวลาบ นี่แหละนี่แหละจับไว้ เออ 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 ส่งเจ้าไทยแลนด์ให้ฉันถ้ามึงไม่รู้มึงจะเอาไปทำไม
โอ้โหทีนคุณน่ะผมไม่ชุบมือเปิบหรอก
เออ ฉันต้องมอบเกียรติอันสูงส่งให้กับมันมันไม่เหมือนใครจริงๆเลยว่าไหมกูเอาไปทำลาบแน่
<laughs> ถูกเลย <laughs> ขอบคุณที่พาผมออกไปนะ
ฉันชอบมีเพื่อนอยู่แล้ว
นั่นเป็นปลาที่ไม่ธรรมดาเลย
ไม่ธรรมดาใช่ไหมล่ะ
<laughs> โชคดีนะ
เฮ้ยถ้านายอยากออกล่าสัตว์มาที่นี่นะเว้ย
ผมอาจจะมา
เข้ามาเลยไม่ได้ล็อกอีกแล้ว
ฮามิด
อาเธอ เข้ามาสิ
คุณว่า เราจะออกไปล่าสัตว์กัน
ใช่แล้ว มันมีนางหมาป่าตัวใหญ่จ้องจะเล่นกูอยู่เมื่อสองสามคืนก่อนฉันจะออกไปข้างนอกแต่มันรอได้ มาคุยกันสักหน่อย
แน่นอน
แล้วนายทำอะไรอ่ะ
ผม เออ ผมเป็นคนพเนจร ผมเกิดทางเหนือห่างออกไปจากที่นี่แต่ใช้เวลาส่วนมากออกไปทางตะวันตกตลกดีผมไม่เคยมองตัวเองเป็นคนพเนจรเลย
ศพกองเป็นพระเนิน นายเดินเข้าสนามรบได้โดยรองเท้านายไม่เหยียบพื้นด้วยซ้ำ
นั่นคงเป็นเวลาที่เลวร้าย
ใช่แล้ว นายอยากได้กาแฟอีกไหม
ขอบคุณมาก
ฮ่าฮ่า เราเจออะไรเข้าให้เนี่ยใช่เธออยู่ตรงนั้นแหละ
ใกล้ๆเนี่ยนะ
เธอช่างมีความกล้า เร็วเข้าไปขึ้นม้ากัน ได้เวลาละวันนี้กูจะทำลาบหมาป่า เร็วเข้า เธอออกไปทางซ้ายรอบๆทะเลสาบ เธอต้องอยู่ที่ไหนสักแห่ง เธอไม่คอยเราหรอกนะ
พวกหมาป่าไม่น่าจะเข้ามาใกล้คน
ใช่มันก็แปลกตอนที่ประเทศยังเป็นผืนป่าพวกมันอยากจะไปที่ไหนก็ได้พอตอนนี้พวกมันติดอยู่ในมุมป่าแคบๆที่เราเหลือไว้
มันเป็นความรู้สึกที่น่าเห็นใจ
ถ้าไม่มีที่ให้สัตว์ป่าก็คงไม่มีที่ให้คนเหมือนกันแหละ
ไม่มีอีกแล้วดูจะอย่างนั้น
ได้ยินไหม
ได้ยิน
เร็วเข้าทางนี้แม่งหอนยังกระไซบีเลี้ยงป้าข้างบ้านข้างบนนั้นบนหินผาเธอเห็นไหม ไปดูรอบๆกัน
โอเคผมตามคุณ
เราจะตามเธอไปเดี๋ยวเข้า
โอเค
ให้ตายสิฉันฉันไม่เห็นเธอแล้วขึ้นไปข้างบน ดูให้รอบๆข้างบนนั่นบิวมันชอบภูเขาใช่ไหมไอ้หนูนายดื่มด่ำกับมันทุกเช้าเลย เราเจออะไรที่นี่ มันเพิ่งตายใหม่ๆใช่ไหมเนี่ย
น่าจะใช่นั่นคราบเลือดเหรอ
ฉันขอดูก่อน ฮะ ใช่ มื้อเย็นของเธอ เอาละแล้วเธอไปไหน ถ้าให้เดานะ เธอคงอยู่ตรงนั้นที่ไหนสักที่แหละ
ตรงนั้นที่ว่ามันกว้างมาก
นั่นแหละปัญหา อยู่นั่นไงอยู่ดีอยู่ดี ก็ขี้อายซะอย่างนั้น นายพกอาวุธมาเยอะอยู่ใช่ไหม
ถ้าเราต้องล่าเธอ งั้นไปกันเลย
ได้เลย ไปเถอะ เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า บ้าชะมัด เราช้าไปแล้ว ดูเหมือนเธอจะมุ่งหน้าเข้าไปในป่า เราคงต้องตามรอยเธอไปทางทึบ ดีกว่าถ้าเดินไป เอาม้าไปอยู่ที่ปลอดภัย
ไปเร็วไอ้หนู มีเรื่องหมาป่าต้องจัดการ
เธอเข้าไปในนั้นแน่ เราต้องตามรอยเธอไป นายอยากจะนำหรือให้เป็นหน้าที่ฉัน เร็วเข้า นายเป็นคนตามรอยหรือให้ฉันทำ
ฉันตามดีกว่าถ้าอย่างนั้น ถ้าไม่ติดอะไรนะ
โอเคฉันเป็นคนนำ อยู่ใกล้ๆฉันไว้ เจอรอยแล้วทางนี้ อยู่หลังฉันไว้ ค่อยๆไปไปช้าๆ เอาปืนนายออกมาเผื่อไว้ก่อน เธอน่าจะอยู่ข้างหน้าเราครึ่งไม้ หรือไม่ก็พุ่มไม้นี้ คอยจับตาข้างบนเอาไว้ ตกลงไหมฉันจะดูตามพื้น ลงไปทางนี้กัน ฉันว่าเราใกล้แล้ว เฮ้ย บนนั้น นั่นนางหมาป่าใช่ไหมเนะ เฮ้ย โอ้ คุณพระมันมากันอีกชิบหาย เรามาเจอต่อเข้าให้แล้ว
เฮ้ยถอยไปคุณไปซะ
แม่งพระเจ้าช่วยกูที
เออ เออ เอ้ย
แม่งมาเป็นฝูงเลย
ว้าวไม่เป็นไรนะ
เฮ้ย กูพร้อมจะประเคนทุกอย่างใส่พวกมันแบบไม่ยั้ง
เออฉันไม่คิดว่าพวกมันจะเมตตาเราหรอก
นั่นไม่ธรรมดาเลยเธอพาเรามาจุดซุ่มโจมตี
รอให้มาตายฉันเรียกอย่างนั้น เฮ้
ชิบหาย ทางนี้ทางนี้เฮ้ยเฮียแม่ง
เฮ้ยเฮ้ยเออ
ไม่
ไอสารแล้วไอชาติมา
อาเธอร์ชิบหายอาเธอร์
เฮ้ย อืมเฮ้ย
นายไม่เป็นไรนะ
ใช่
ให้ตายสิไอชาติมานี่ตัวอย่างใหญ่
นั่นพวกมันทั้งหมดเหรอ
นั่นเป็นพวกน้ำฝูง ดูมาสิ ทั้งหน้าภาคภูมิใจ
ทั้งน่ากลัว พวกมันล่อเรามาที่นี่เพื่อสังหาร
หลังจากล่ามันแล้ว
ใช่เดาว่าคนถูกล่าน่าจะเป็นผม คุณจะกลับไปที่กระท่อมไหม
เอ้ยไม่ละ ยังเร็วไปหน่อยฉันจะอยู่ที่นี่สักพักเอาไอ้เจ้านี่มาทำชุด ไม่เคยเห็นตัวไหนเหมือนมันมาก่อนเลย
ใช่หวังว่าอย่าได้เห็นอีกเลยขอบคุณที่ชวนผมออกมานะครับ
ใช่ได้ทุกเมื่อแต่ถ้านายอยากไปสนุกกันอีกเอ้ยแวะมาเจอฉันได้
โชคดีครับ
เดี๋ยว นี่หนังของมัน
ขอบคุณ
นายสมควรได้รับไป โชคดีเว้ย หมาป่าอะไรวะทำไมมันถึงได้ใหญ่ขนาดเนี้ย
ฮึบ ฮามิด
อาเธอ เข้ามาสิ
แล้วข้างนอกนี่เป็นไงบ้าง
ก็อยู่ดีขอบใจ
งั้นก็ไม่มีอะไรต้องกังวลสินะ อยู่ข้างนอกนี่ ไกลจากเมืองศรีวิไล
ฮะ เมืองศรีวิไล ใช่ฉันเห็นแล้วล่ะไอ้เมืองศรีวิไลอ่ะ กับอุตสาหกรรมมันส่งผลยังไง มันก็จะส่งนายเข้าสู่สงครามไอ้ความเจริญน่ะนะ มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปหรอก เว้นแต่ ฉันไม่ได้อยู่คนเดียวนี่ฉันมีเพื่อน
ผมคงไม่ใช่เพื่อน
เข้ามาดูนี่สิ จำที่ไปจับนั่นได้ใช่ไหม
จำได้
ฉันรู้ว่านายลืมเจ้านี่ไม่ลงแน่
ฮะผมยังฝันเห็นมันอยู่เลย
ใช่ฉันมีธรรมชาติลายล้อมที่นี่ และฉันก็ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ตราบใดที่ยังมีมันอยู่ โอ้ พวกเขาไม่ได้โกหก
นั่นอะไร
ตรงนั้นด้านนอกของบ้าน ดูไอ้หมูป่านั่นสิโคตรใหญ่
พระเจ้าช่วย
ฉันเห็นวัวโดนขวิดตายเมื่อวันก่อนแต่ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ ออกไปต้อนรับมันกัน
โอเค
บ้าชะมัดนึกว่ามันเสร็จกูแล้ว ตามไปฉันจะไปเอามาคืนนี้กูต้องกินลาบหมูแน่นอน
โว้วหมู หยุดนะเว้ย ไอหมูสกปรกหนังแม่งเหนียวชิบหาย บ้าชิบหาย เร็วเข้าแกอยู่ไหน
ฉันเอาม้ามาแล้วเร็วเข้า
ผมว่าผมลงกับมันแล้ว
ไม่ต้องห่วงลอยมันไปทางนี้เร็วเข้า เห็นไอ้นั่นแล้วใช่ไหม ตัวแม่งใหญ่อย่างกับควาย
แล้วแม่งเสือกเร็วด้วย
ใช่เราต้องเจอมันแน่ มันตรงไปทางนี้ เร็วเข้า ใจเย็นๆ ขี้หมู มันข้ามมาทางนี้ตั้งสองครั้ง
เราทำไงต่อ
ก่อนนะลอยมันไปที่เนินเขาทางขวากับอีกอันลงไปตามทางข้างหน้าเรา ฉันก็บอกไม่ได้ว่ามันไปทางไหนเนี่ย งั้นแยกกันเถอะ นายขึ้นไป แล้วฉันจะลงไปตามทาง
โอเค ขอให้โชคดีนะลุง
เยี่ย เดี๋ยวเข้าเบล
นั่นอะไรอะฮึบ เฮ้ย แม่งขวิดหมาป่าด้วย บ้าเอ้ย ไปเร็วไปไปไป หามิด ยี่เวนมันตามล่าเขา
ยะ
พระเจ้าไม่นะ
เออ บ้าชะมัด
ฮามิด
ฉันตกลงมาแล้วไอ้สารเลวนั่นก็เล่นงานฉัน นายรับบิวเอาไว้ได้ไหม เขาเป็นเด็กดี อาจจะดื้อบ้างเออ แต่ก็แข็งแกร่ง เออ เออ
ฮามิด มึงไอตัวดี อีเวน เออ เออ เราจัดการมันแล้วตาเท่า ลองขึ้นหน่อยนะ เร็วเข้าบิล ไปกัน